ตั้งแต่ที่มีสาวๆมาอยู่ข้างบ้านผม ผมก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นเยอะเลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อลุงพงษ์ตอนนี้ผมมีอายุ 65 ปีแล้ว แต่ผมก็ยังแข็งแรง แล้วก็ชอบมองสาวๆอยู่นะครับ สาวที่น่ารัก ที่ผม เห็นแล้วมันก็ขนลุกขนชันสู้ซ่าไปหมด แต่ก็ทำอะไรเขาไม่ได้หรอกครับ ก็ได้แค่มองเฉยๆ วันนี้ข้างบ้านผมมีสาวย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ครับ เหมือนจะเป็นคู่แม่ลูกนะครับ แต่ขณะที่ผมกำลังนั่งทำสวนอยู่ข้างบ้าน แม่สาวน้อยก็มาทักทายผม สวัสดีค่ะคุณลุง กำลังทำอะไรอยู่คะ เธอเอ่ยทักทายผมอย่างเสียงสดใสเลยครับ อ๋อ คือว่าลุงกำลังตอนกิ่งมะลินะหนู หนูย้ายมาอยู่ใหม่เหรอ ผมส่งยิ้มพร้อมกับถามเธอกลับไป ใช่ค่ะคุณลุง ก่อนอื่นหนูก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะคุณลุง หนูชื่อปิ่น แล้วนู่นผู้หญิงที่กำลังหอบหิ้วต้นไม้เข้ามาในบ้านน่ะ ก็คือแม่ของหนูค่ะ ชื่อแม่พร ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะลุง เธอทักทายผมอย่างเป็นมิตรครับ ผมเองก็ดีใจนะครับ ที่มีเพื่อนบ้านมาอยู่ด้วย อ้าว ปิ่น มากวนอะไรคุณลุงเขาล่ะลูก อ๋อ หนูไม่ได้มากวนคุณลุงหรอกนะคะแม่ หนูแค่มาทักทายแล้วก็มาฝากเนื้อฝากตัวกับคุณลุงค่ะ แค่นั้นนะคะแม่ อ๋อ แม่คะ คุณลุงชอบต้นไม้เหมือนแม่เลยค่ะ บ้านคุณลุงต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะแม่ สงสัยแม่จะมีเพื่อนคุยเรื่องต้นไม้แล้วล่ะค่ะ ผมฟังหญิงสาวที่ชื่อปิ่น เธอพูดคุยกับแม่เธอด้วยเสียงที่สดใส ช่างพูดช่างเจรจา เธอน่ารักเสียจริงๆครับ พูดจาไพเราะ ฟังแล้วสนอหูดีจัง ผมลุกไปทักทายเธอที่ริมรั้ว อ๋อ ไม่รบกวนหรอกครับ ดีซะอีก มีเพื่อนบ้านเสียงใสๆแบบเนี้ย น่ารักจะตาย ผมไม่ได้ยินเสียงใสๆแบบนี้มานานแล้ว ถ้างั้นก็เรียกผมว่าลุงพงษ์ก็ได้นะครับ และถ้าคุยเรื่องต้นไม้กับผมน่ะ ผมคุยได้ทั้งวันเลยล่ะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ เช่นกันค่ะลุงพงษ์ แม่ของหนูปิ่นบอกกับผมครับ ว่าแต่มาอยู่กันสองคนเหรอครับ มีอะไรให้ผมช่วยก็บอกได้นะครับ ขอบคุณค่ะลุง หนูกับแม่สองคน ส่วนพ่อไปรออยู่บนสวรรค์นานแล้วค่ะ ปิ่นเธอเป็นเด็กสาวที่สดใสน่ารักมากๆ เธอพูดจาเรื่องพ่อของเธอไปรออยู่บนสวรรค์ เธอพูดด้วยท่าทางที่อารมณ์ดี ฟังแล้วดูไม่เครียดเลยครับ หลังจากที่ผมได้รู้จักกับพรคู่แม่ลูก ผมก็หายเหงาไปได้เยอะเลย จนกระทั่งเช้าวันต่อมาครับ หนูปิ่นเดินออกมาจากบ้าน แล้วก็เจอผมนั่งจิบกาแฟอยู่ที่หน้าบ้านในตอนเช้า สวัสดีค่ะคุณลุง ตื่นเช้าเหมือนกันนะคะเนี่ย จ้า ลุงอ่ะตื่นออกกำลังกายตอนเช้าทุกเช้าแหละลูก ว่าแต่หนูไปทำงานเหรอลูก ผมเอ่ยถาม ใช่ค่ะคุณลุง ปิ่นน่ะเป็นครูสอนที่โรงเรียนอนุบาลตรงซอยถัดไปนี่เองค่ะลุง ว่าแต่ปิ่นขอฝากแม่ด้วยนะคะ แม่ชอบเป็นลมบ่อยๆค่ะลุง ปิ่นฝากคุณลุงเป็นหูเป็นตาแทนปิ่นด้วยได้นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นน่ะ ปิ่นจะแวะมาดูค่ะ ได้จ้ะหนูปิ่นไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะ เดี๋ยวลุงอ่ะจะช่วยดู หนูไปทำงานเถอะ ขอบคุณนะคะคุณลุง ถ้าอย่างนั้นน่ะหนูไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่หนูปิ่นออกไปแล้ว พร แม่ของเธอก็เดินถือถ้วยข้าวต้มมาให้ผม ลุงพงษ์กำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ พอดีฉันต้มข้าวต้มให้หนูปิ่นไปกินก่อนทำงานน่ะ ก็เลยต้มเผื่อลุงด้วยนะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นก็ลองชิมดูนะจ๊ะ นี่จ้า เธอพูดพร้อมกับส่งถ้วยข้าวต้มร้อนๆมาให้ผม ที่ข้างรั้ว อ๋อ ขอบใจมากนะ แหมกลิ่นหอมเสียด้วยสิ ตั้งแต่สองสาวแม่ลูกมาอยู่ข้างบ้านผม ก็ทำให้ผมน่ะคลายเหงาไปได้เยอะเลยครับ เพราะว่าสองแม่ลูกผลัดเปลี่ยนกันมาพูดคุยมาชวนผมคุยอย่างสนิทสนม ทั้งสองอัธยาศัยดีมากๆ ผมโชคดีเหลือเกินนะครับ ที่มีแม่ลูกคู่นี้มาเป็นเพื่อนบ้าน จนกระทั่งเวลาผ่านไป เราสองบ้านก็ได้สนิทกันมากขึ้น แล้วก็แวะเวียนเข้าออกบ้านของกันและกันได้ตามสบาย เวลาผมไปตลาดก็จะซื้อกับข้าวมาฝากพร ให้พรทำกับข้าวเผื่อผมบ้าง มีอะไรเราก็จะแบ่งปันกันแบบนี้ จนเราสองคนกลายเป็นญาติกันไปแล้วครับ จนวันนี้ผมไปตลาดกลับมาก็ซื้อโจ๊กมาฝากสองแม่ลูกเหมือนเดิม มาตะโกนเรียกหนูปิ่นก็ไม่เห็นมีใครออกมา ข้างบ้านก็บอกว่าเมื่อคืน เหมือนว่าพรน่ะจะไม่สบายมาก หนูปิ่นโทรตามรถพยาบาลมารับไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว สงสัยก็เคยยังไม่มีใครกลับมา ผมได้ยินดังนั้นก็ใจหายแวบ เป็นห่วงสองคนแม่ลูกอย่างบอกไม่ถูก รีบเข้าไปหยิบโทรศัพท์โทรหาหนูปิ่นและสอบถามทันที ได้ความว่าเมื่อคืนแม่ของหนูปิ่นไม่สบายหนักมาก ความดันขึ้นสูงจึงทำให้หมดสติไป หนูปิ่นจึงพาส่งโรงพยาบาลโดยไม่ได้บอกใคร พอผมทราบเรื่องนี้จึงรีบไปที่โรงพยาบาลทันทีครับ ขณะที่ผมเข้าไปในห้องพัก ผมก็ได้เจอกับพรนอนอยู่ เธอบอกกับผมอย่างไร้เรี่ยวแรง เป็นยังไงบ้างนะพร ดีขึ้นหรือยัง เอ้ย ก็ค่อยยังชั่วแล้วนะจ๊ะลุง ขอบใจนะจ๊ะที่เป็นห่วงนะ ลุงจ๊ะ ฉันน่ะมีเรื่องอยากจะขอร้องลุงนะจ๊ะ ไหนว่ามาสิมีเรื่องอะไร แล้วเธอก็บอกกับผมว่าที่เธอป่วยไม่สบายอยู่ทุกวันนี้ เพราะว่าเธอเองก็เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย และเธออยากจะฝากหนูปิ่นเอาไว้กับผม เพราะเธอเป็นห่วงมากๆ เธอเป็นห่วงลูกของเธอมาก พอผมได้ยินดังนั้น ผมเองก็ใจคอไม่ดีครับ แต่ผมก็รับปากพร และว่าผมจะดูแลหนูปิ่นให้เป็นอย่างดี พอผมรับปากเธอ เธอก็ดีใจมากๆครับ หลังจากวันนั้นเธอก็อยู่กับผมได้อีกไม่นาน และเธอก็จากไป ส่วนผมก็รับหน้าที่ดูแลหนูปิ่นเป็นอย่างดี ตอนนี้หนูปิ่นก็เป็นเหมือนลูกผมคนหนึ่งแล้วครับ เพราะผมเองก็ไม่ได้มีลูกมีหลานแต่อย่างใด พอหนูปิ่นมาอยู่เป็นเพื่อน ผมก็มีแรงที่จะอยู่ต่อครับ แต่แปลกนะครับ คนเราไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกันเลย ต้องมาดูแลกันยามแก่ยามเฒ่า จากวันนั้นจนถึงวันนี้ หนูปิ่นก็เป็นฝ่ายดูแลผมเป็นอย่างดี เธอเรียกผมว่าพ่อด้วยล่ะครับ เพราะเธอเองก็ไม่มีญาติผู้ใหญ่ที่ไหนเหมือนกัน ทรัพย์สมบัติที่ผมมี ผมก็ยกให้หนูปิ่นนี่แหละครับ เพราะเธอจะดูแลผมจนลมหายใจสุดท้ายของผมเลย นี่แหละครับ ความสุขตอนแก่ของผม